สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่นิยายกลืนดาว ทางช่องขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Transformer และขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนทุกๆช่องทางมากๆครับ โปรดรับฟังนิยายตอนต่อไป ตอนที่ สี่สิบหก จุดตายของพระเจ้า ในตาสีเงินหุ้มเกราะขาวยืนอยู่บนท้องฟ้า รอคอยคำตอบของหลัวเฟิง หลัวเฟิงรู้สึกเหมือนตกอยู่ในอันตรายแต่เขามองขึ้นไปที่ซิลเวอร์ไอและพูดว่า ฉันไม่มีบัญชีไม่ระบุตัวตนคุณจะปล่อยฉันไปหรือเปล่า ฉันจะฆ่าคุณและตรวจสอบแหวนโลกของคุณ ซิลเวอร์ไอมองข้ามหลัวเฟิงและพูดอย่างไม่ใส่ใจ คุณไม่เชื่อใจฉันเหรอ หลัวเฟิงกล่าวฉันไม่ไว้ใจใครนอกจากคนรับใช้ของฉันในไอเฮล ซิลเวอร์ไอพูดช้าๆ คนรับใช้ชุดเกราะดำจ้องไปที่หลัวเฟิงและตะโกนว่า ส่งเครื่องมาเดี๋ยวนี้มนุษย์ ไม่อย่างนั้นอาจารย์จะฆ่าคุณอย่าบอกเราว่าคุณไม่เราไม่เชื่อคุณ หลัวเฟิงพยักหน้า ใช่ฉันมีเครื่อง ซิลเวอร์ไอดูมีความหวังขึ้นทันที แต่ผมไม่อยากให้คุณ หลัวเฟิงยิ้มและแสดงฟันของเขา อยากตายเหรอ คนใช้คำรามดูเหมือนนะว่าเจ้าอยากตาย ซิลเวอร์ไอพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น ฉันจะตายเพราะคุณอย่างนั้นเหรอ หลัวเฟิงจ้องไปที่ซิลเวอร์ไอและเขารู้สึกว่าเลือดกำลังเดือด เขาเต็มไปด้วยการอยากสู้รบ เขาไม่ใช่ไก่ถ้าเขาเผชิญหน้ากับสัตว์ร้ายที่มีเขาสีทอง เขากล้าที่จะขโมยโลหะสีดำโดยรู้ว่าทั้งอัศวินสีเขียวและอัศวินสีม่วงอยู่ที่นั่นตอนนี้เขามีสมบัติล้ำค่าสามชิ้นพร้อมด้วยชุดเกราะนายพลยิ่งไปกว่านั้นเทพสัตว์ร้ายมีเลเวลถึงยี่สิบแล้วและเขาได้สร้างเทคนิคลับของเขาเองเป็นไปได้อย่างไรที่เขาจะหนีไปโดยไม่ต่อสู้เพียงเพราะว่าซิลเวอร์ไอเป็นเพียงจักรพรรดิผู้อยู่ยงคงกระพัน เป็นไปได้อย่างไรที่เขาจะมอบเครื่องให้เพียงเพราะเขาถูกขอให้ทำเช่นนั้น ซิลเวอร์ไอกำลังประสาทหลอนหลัวเฟิงจ้องไปที่ซิลเวอร์ไอและยิ้มเยาะ ซิลเวอร์ไอฉันมาที่ไอเฮลเพื่อต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลัง ตอนนี้จักรพรรดิสูงสุดสิบอันดับแรกไม่ใช่ภัยคุกคามอีกต่อไป คุณห้าคนที่อยู่ยงคงกระพันเป็นเป้าหมายหลักของฉัน จะสู้กับพวกคุณทั้งห้าคนและคุณเป็นคนแรก ไม่กลัวตายเหรอ ดวงตาสีเงินปิดตลอดเวลากำลังตรวจสอบสภาพแวดล้อม คุณไม่สามารถฆ่าฉันได้หลัวเฟิงตะโกน หลัวเฟิงไม่ได้กังวลเลยกลับรู้สึกตื่นเต้นและภูมิใจเขาจำได้ว่าเขาเป็นศิษย์ของทรูยานได้อย่างไรเมื่อเขาก้าวเข้าสู่เคออสซิตี้ครั้งแรกหลังจากผ่านไปหนึ่งหมื่นปีตอนนี้เขากำลังต่อสู้กับซิลเวอร์ไอซึ่งเป็นจักรพรรดิที่เท่าเทียมกับอาจารย์ทรูยานนี่เป็นครั้งแรกที่เขาจะต่อสู้กับผู้ที่มีอำนาจ มา แสดงให้ฉันเห็นว่าจักรพรรดิผู้อยู่ยงคงกระพันในตำนานแข็งแกร่งแค่ไหน หลัวเฟิงตะโกน แสดงให้ฉันเห็นหน่อยเถอะว่าสิ่งที่เรียกว่าสิ่งมีชีวิตพิเศษนี้แข็งแกร่งแค่ไหน เขากล่าว ความสามารถทางพลังจิตของหลัวเฟิงนั้นแข็งแกร่งขึ้นและมีสมาธิมีเพียงการต่อสู้แบบนี้เท่านั้นที่ทำให้เขาแข็งแกร่งได้ ตามที่คุณต้องการ ซิลเวอร์ไอกล่าวอย่างอ่อนโยน เขาโบกมือที่โปร่งใสขณะที่ทาสของเขามองดูหลัวเฟิงด้วยความสงสาร มือของเขาดูเหมือนเพชรแสงและในขณะที่เขาโบกมือหลัวเฟิงรู้สึกว่ารูปร่างเปลี่ยนไปในพื้นที่ ชัวหลัวเฟิงเขย่าปีกของเขาและพยายามหลีกในขณะที่เรียกลูกบอลสีดำสิบหกลูกเส้นได้นับหมื่นเริ่มเชื่อมลูกบอลเข้าด้วยกันจนกลายเป็นภาพหลอนของเทพสัตว์ร้าย คุณไม่มีทางหนีพ้น เสียงของซิลเวอร์ไอยังคงก้องกังวาน ฝ่ามือขนาดมหึมาก่อตัวขึ้นฝ่ามือผลึกน้ำแข็งหันกลับมาและพยายามตบหลัวเฟิง นี่อะไรนะการโจมตีของกฎอวกาศ หลัวเฟิงจัดการโจมตีฝ่ามือขณะหลบฉากนั้นทำให้หลัวเฟิงมึนงงเขานึกถึงภาพพาโนรามาโบราณที่เขาเคยเห็นในโลกของบลัดริเวอร์และภาพหนึ่งแสดงให้เห็นว่าฝ่ามือของเทพสัตว์ร้ายได้อย่างไร เห็นได้ชัดว่าทั้งสองในภาพพาโนรามานั้นมีพลังมากกว่าหลัวเฟิงและซิลเวอร์อาย เนื่องจากหนึ่งในนั้นคือเทพอสูรตัวจริง และอีกตัวเป็นสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ที่เอาชนะเทพอสูร มีความคล้ายคลึงกันมากระหว่างการต่อสู้ทั้งสอง สัตว์ร้ายเหวี่ยงหางที่ปกคลุมไปด้วยเกล็ดอย่างดุเดือดเพื่อป้องกันฝ่ามือเพชร พอง หางฟาดฝ่ามือเพชรราวกับฟ้าร้องทั้งคู่มีความยาวมากกว่า หนึ่งพัน เมตร และการปะทะกันทำให้เกิดการระเบิด ภาพหลอนและฝ่ามือสั่นพร้อมกันภาพหลอนแอร์ตกออกจากกันและลูกบอลสีดำสิบหกลูกก็พุ่งเข้าหาหลัวเฟิงอย่างรวดเร็ว ส่วนฝ่ามือแตกเหมือนน้ำแข็ง ซิลเวอร์ไอเชี่ยวชาญกฎเวลาและกฎแห่งอวกาศ หลัวเฟิงประหลาดใจ รู้สึกได้ถึงพลังของซิลเวอร์ไอร่างกายของเขามีพลังมาก และการเคลื่อนไหวของเขานั้นยอดเยี่ยมมาก การโจมตีธรรมดาสามารถระงับการโจมตีที่ทรงพลังที่สุดของ หลัวเฟิงซึ่งเกิดจากการฝึกฝนที่เข้มข้นของเขา ฮะ ในตาสีเงินถอนหายใจ ดีมากสำหรับการจู่โจมครั้งแรกฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมคุณถึงหยิ่งผยอง ไม่หยิ่งแต่มั่นใจ หลัวเฟิงกล่าว หยุดโม้แล้วแสดงของดีที่สุดของคุณให้ฉันดู ซิลเวอร์อาย หลัวเฟิงกางปีกออกและยืนห่างออกไป อกลงซิลเวอร์อายเผชิญหน้ากับหลัวเฟิง เขารู้สึกเหมือนถูกจ้องมองด้วยสายตานับไม่ถ้วนแม้ว่าซิลเวอร์อายจะยังไม่ลืมตาก็ตาม จิ คริสตัลปรากฏขึ้นตรงหน้าหลัวเฟิงอย่างไม่รู้ตัว พื้นที่ทั้งหมดได้รับการแข็งตัว ดังนั้นหลัวเฟิงจึงไม่สามารถเคลื่อนย้ายตัวเองได้ เห็นได้ชัดว่าซิลเวอร์ไอเก่งในเรื่องของเวลา เมื่อหลัวเฟิงพยายามที่จะปิดปีกของเขา คลื่นที่มองไม่เห็นก็กระจายไปทั่วพื้นที่ หลัวเฟิงไม่สามารถขยับกล้ามเนื้อได้มันเป็นการหยุดเวลา น่าสงสาร ซิลเวอร์ไอถอนหายใจและแทงหลัวเฟิงด้วยนิ้วเพชร ความสามารถทางพลังจิตของหลัวเฟิงนั้นบ้าคลั่งและทำให้ร่างกายของเขาแข็งแกร่งขึ้น สตาร์แมปและทาวเวอร์เพิร์ลต่างก็สั่นภายใต้พลังทางจิตวิญญาณของหลัวเฟิง แข็งแกร่งกว่าอัศวินแห่งจักรวาลส่วนใหญ่ ปีกฉีวูปัดนิ้วออกกระเด็นออกไปราวกับดาวตกภายใต้คลื่นกระแทก หลัวเฟิงโล่งใจ โชคดีที่ฉันสามารถหลุดพ้นจากการหยุดเวลาได้ซิลเวอร์ไอนั้นฉลาดแกมโกงฝ่ามือยักษ์และนิ้วคริสตัลถูกสร้างขึ้นจากพลังแห่งพระเจ้าจากระยะไกล ซึ่งทำให้ฉันไม่ระมัดระวังเกี่ยวกับแรงรอบตัวฉัน นั่นคือวิธีการทำงานขององค์การเคลื่อนไหว ความคิดท่วมท้นจิตใจของหลัวเฟิง เหตุผลหลักที่เวลาหยุดฉันคือพลังของเขา แม้ว่ากำลังของเขากำลังแทรกซึมอยู่ แต่กำลังหลักของเขายังคงอยู่รอบนิ้ว ซึ่งอยู่ไกลจากฉันเขาสามารถใช้การหยุดเวลาได้จริง แอร์ละมันก็มีผลซึ่งหมายความว่าเขาแข็งแกร่งกว่าจักรพรรดิสายฟ้ามาก ฉันไม่เคยพบสัตว์ออนารอยอชนที่แข็งแกร่งกว่านี้เลย ขณะที่หลัวเฟิงตกใจซิลเวอร์อายและทาสของเขาก็ประหลาดใจไม่แพ้กัน เขาหลบได้ คนใช้ไม่อยากจะเชื่อ ฉันจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่ามีสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังตายไปกี่ตัวเพราะ Death God's Point ของอาจารย์แต่เขาก็สามารถหลบมันได้เขาสามารถหลุดพ้นจากการหยุดเวลาของอาจารย์ได้ เป็นไปได้ยังไง ในระยะไกลสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่เฝ้าดูอยู่ในสถานที่ต่างๆต่างตกใจถึงแก่นของพวกมันพวกเขาไม่แปลกใจเลยที่หลัวเฟิงยืนหยัดต่อการตบ เขามีพลังมากพอที่จะปราบปรามจักรพรรดิสายฟ้า อย่างไรก็ตามเมื่อหลัวเฟิงยืนกรานต่อต้านของเขา จุดเทพมรณะ จุดตายแห่งดวงตาสีเงิน แม้ว่าซิลเวอร์ไอจะรู้จักกฎแห่งอวกาศแต่จริงๆแล้วเขาเชี่ยวชาญเรื่องกฎเวลาท่า Death God's Point ของเขาเป็นท่าที่ผสมผสานระหว่างการโจมตีด้วยเวลาและการโจมตีด้วยวิญญาณ มันเริ่มด้วยการหยุดเวลาและนิ้วก็มีการโจมตีที่กัดเซาะวิญญาณที่กัดกร่อน วิญญาณของศัตรูในที่ลับหลังจากนั้นศัตรูจะสู้กลับไม่ได้ มนุษย์มีพลังมากพอที่จะต่อต้าน Death God's Point การเคลื่อนไหวทั้งสองของซิลเวอร์ไอใช้ท่องไอเฮลหนึ่งในนั้นคือ Death God's Point และอีกอันคือซิลเวอร์สแตร์ก่อให้เกิดภัยคุกคามแม้กระทั่งกับจักรพรรดิผู้อยู่ยงคงกระพันอีกสี่คน บางทีเราอาจจะได้เห็นการเคลื่อนไหวนั้นในวันนี้ มนุษย์ผู้น่าสงสารหากดวงตาสีเงินลืมตามนุษย์จะต้องถึงวาระ ซิลเวอร์ไอก็ประหลาดใจเช่นกันจุดธรรมดานั้นเป็นหนึ่งในเทคนิคลับของเขา เขาได้หยุดเวลาการเคลื่อนไหวและการเคลื่อนไหวที่กัดเซาะวิญญาณนั้นร้ายกาจ อย่างไรก็ตามมนุษย์สามารถทำลายการหยุดเวลาได้ในเวลาอันสั้นเช่นนี้ และนิ้วคริสตัลนั้นไม่มีผลกับมนุษย์ แม้ว่ามันจะสัมผัสถูกเขาและเริ่มกัดเซาะจิตวิญญาณของเขา หลัวเฟิงลอยอยู่บนท้องฟ้าโดยกางปีกออกท่าทางเจ้าเล่ห์จริงๆน่าเสียดายมันไม่มีประโยชน์หรอกซิลเวอร์ไอแสดงท่าอื่นๆของคุณให้ฉันดูหน่อย แม้ว่าทักษะการโจมตีจะเป็นข้อบกพร่องของเขาแต่เขาก็มีความสามารถในการป้องกันที่ไม่ธรรมดาเขามีพลังป้องกันร่างกายที่แข็งแกร่งและการป้องกันวิญญาณของเขาแข็งแกร่งยิ่ง หลัวเฟิงคิดฉันสามารถป้องกันตัวเองได้โดยไม่มีปัญหามนุษย์เจ้าแข็งแกร่งจริงๆซิลเวอร์ไอพูดช้าๆฉันจะไปถ้าคุณสามารถเอาชีวิตรอดได้สิ่งมีชีวิตอื่นๆที่โดนการเคลื่อนไหวนี้ตายไปหมดแล้วยกเว้นจักรพรรดิผู้อยู่ยงคงกระพันอีกสี่คนนี่คือซิลเวอร์สตาร์ หัวรอยแยกบนหน้าผากของเขาค่อยๆเปิดออกทำให้ความเร็วของเวลาและพื้นที่ที่สั่นไหวเปลี่ยนไป